สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพาลุยพากินค่ะ คลิปนี้กานดาก็จะพามาทำสมุนไพรอีกแล้วนะคะ น้ำสมุนไพรค่ะ นี่ค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมี มะนาวนะคะ แล้วก็จะมีขิงค่ะ แล้วก็มีกระเทียม เราใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ จะกลีบเล็กๆนิดนึง แล้วก็นี่ค่ะน้ำโซดา เราไม่ให้เห็นยี่ห้อนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะดำๆนี่ก็คือน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งป่า น้ำผึ้งแท้ๆเลยนะคะ ก็เป็นน้ำผึ้งของปีที่แล้วนะคะ ก็เลยสีจะดำๆนิดนึงนะ มะนาวของเราค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็ปอกขิงนะคะ ปอกขิงเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นใส่ครกเลยค่ะ ใช้วันนี้เราจะใช้ครกตำนะคะ หรือว่าใครที่มีเครื่องปั่นนะคะ ก็ใช้สามารถใช้เครื่องปั่นได้เลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ สำหรับทะลุทะลวงหลอดเลือดนะคะ สำหรับคนที่หลอดเลือดอุดตันค่ะ แล้วก็ไขมันในเลือดสูงนะคะ เส้นเลือดหัวใจตีบค่ะ แล้วก็คนที่ชอบปวดหัวนะคะ ปวดหัวเป็นปวดหัวข้างเดียวนะคะ ที่หรือที่เขาเรียกว่าไมเกรนนั่นแหละทุกคน ความดันโลหิตอะไรพวกนี้นะคะ สามารถทำทานได้นะคะ นี่ค่ะ ปอกกระเทียมใส่ลงไปเลยนะคะ ปริมาณของวัตถุดิบ ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ กานดาไม่มีสูตรนะ ก็คือจะใส่ไปแบบว่าชอบกินขิงก็จะใส่ขิงเยอะหน่อย ชอบกินกระเทียมก็ใส่กระเทียมเยอะหน่อยนะคะ แต่ของกานดานี่ก็คือจะใส่ปริมาณเท่าๆกันค่ะ ขิงกับกระเทียมนะคะ นี่แหละเราก็จะปอกใส่ไปในครกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะโขลกนะคะ ตำตำตำให้แหลกค่ะ หรือว่าถ้าใครมีเครื่องปั่นก็สามารถนำไปปั่นได้เลยค่ะ ปั่นได้ยิ่งดีค่ะ จะได้ละเอียดเนาะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยฝากกดแชร์ไปให้คนอื่นเขาได้ดูกันบ้างนะคะ เผื่อจะมีประโยชน์กับหลายๆคนค่ะ ที่กำลังเป็นอยู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตำแบบนี้ค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ โขลกเลยค่ะ ก็ละเอียดได้พอประมาณนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะตักส่วนผสมนะคะ ก็คือขิงแล้วก็กระเทียมที่เราตำไว้ ใส่ไปในแก้วค่ะทุกคน เราจะตักใส่ไปในแก้วเลย แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาหั่นมะนาว โอ้ มะนาวลูกนี้เม็ดเยอะจังเลย ต้องเอาเม็ดออกให้หมดนะคะ บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ บีบมะนาวลงไปในแก้วเลยนะคะ ก็มะนาวก็เหมือนเหมือนกันนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ สำหรับกันดาก็จะใส่ประมาณครึ่งลูกค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ นี่น้ำผึ้งแท้ของเรา ดูความเหนียวของเขานะคะ อันนี้คือน้ำผึ้งแท้ๆจริงๆเลยนะคะ น้ำผึ้งป่าเนาะ น้ำผึ้งของปีที่แล้ว สีเขาก็เลยจะข้นนิดนึง วันนี้กันดาจะใส่ไปช้อนครึ่ง สองช้อนไปเลยแล้วกันนะคะ ใส่ไปสองช้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ
โซดาเปิดไงอะ
คนเข้ากันแล้ว เราก็จะเทน้ำโซดาลงไปเลยค่ะ รับรองนะคะ สูตรนี้อร่อยชัวร์ค่ะ อร่อยแน่ๆ ใครที่เคยแบบว่ากลัวจะกินยากหรือว่าอะไรนะคะ ไม่ยากนะคะ สูตร สูตรนี้รับรองว่าอร่อยแน่ๆนะคะ ถ้าแบบว่าเราลองชิมดูแล้ว เหมือนจะเผ็ด เผ็ดเยอะไปนิดนึง เราก็เติม สามารถเติมน้ำผึ้งลงไปได้นะคะ สามารถทำทานได้ค่ะ วันละหนึ่งหรือสองครั้งก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีที่มุมเดิมนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน ที่เราทำเมื่อกี้นะ น้ำสมุนไพร ทะลวงหลอดเลือด ทะลวงหลอดเลือด เขาเรียกอะไรอะ หลอดเลือดตีบนะคะ หลอดเลือดหัวใจตีบ หลอดเลือดสมองตีบค่ะ แล้วก็คนที่เป็นปวดชอบปวดไมเกรนนะคะ เพราะว่าตัวเองตัวเองเป็นอยู่นะคะ กันดาเป็นอยู่ค่ะ ชอบปวดไมเกรนนะคะ รักษาได้หลายโรคนะ ลดความดันค่ะทุกคน ลองกินดูนะคะ ลองทำกินดูนะ เดี๋ยวจะลองชิมนะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ลองชิมอีกแล้ว อืม อร่อย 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 เขาจะมีความเผ็ด มีความเผ็ดของขิงนิดๆนะคะ ของขิงแล้วก็กระเทียมเนาะ อันนี้เนื้อ เนื้อกระเทียมนี่ เนื้อกระเทียมกับเนื้อขิงนี่เราไม่ ไม่ได้กรองนะ จะกินทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบกินอยู่แล้ว แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบกินนะ จะกรองเอาแต่น้ำก็ได้นะคะ น้ำผึ้งก็ใส่แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ใครชอบความหวานแค่ไหนก็ใส่ไปแบบนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ลองทำทานดูนะคะทุกคน รสชาติอร่อยค่ะ ขอกินก่อนนะคะ อร่อย มีความซ่าของน้ำโซดาเนาะ แล้วก็มีกรุบๆของเนื้อขิงกับกระเทียมด้วยนะ อืม ล้างไขมันนะ สูตรทะลวงลำไส้ค่ะ ทะลวงลำไส้ ทะลวงหลอดเลือด อย่างนี้เลยนะคะ อืม อืม ดื่มไปก็เคี้ยวไปด้วยนะ เวลาที่ดื่มเหรอ ก็ดื่มทุกวันก็ได้นะคะ ตอนเช้า หรือว่าจะเป็นตอนเย็นอะไรเงี้ย อืม อืม อร่อยค่ะ สูตรนี้อร่อยจริง ลองทำทานดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคน